บทที่สองร้อยหกสิบแปด ดอกไม้ไฟแห่งความรัก หลงหงหยุนยืนอยู่ข้างหยูรันรันและทำท่าทางเชิญชวนให้เธอ จากนั้นพื้นหลังก็ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน พื้นหลังของหยูรันรันเป็นทุ่งหญ้าและดอกไม้อันกว้างใหญ่ ในขณะที่หลงหงหยุนมีสไตล์ที่แตกต่างออกไป เฮลิคอปเตอร์สีดำและสีทองสุดเท่ และเมืองสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี ความแตกต่างระหว่างสองสไตล์นี้สร้างผลกระทบต่อภาพ ยิ่งไปกว่านั้นชุดสีดำของหลงหงหยุนเกือบจะผสมผสานเข้ากับเฮลิคอปเตอร์สีดำและสีทองสุดเท่ ในขณะที่หยูรันรันเงยหน้าขึ้นและวางมือของเธอไว้บนมือของหลงหงหยุนอย่างสง่างาม ภาพส่งเสริมการขายนี้บ่งบอกเป็นในว่าผลิตภัณฑ์ทางเทคโนโลยี สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่และระดับต่างๆเฮ้ดีมากดีมาก นั่นสินะ เหลียนเหวินสู้รู้สึกตื่นเต้นมาก ในท่าทางนี้เขาไม่เพียงแต่อธิบายให้เหมิงชีหลานเท่านั้น แต่ยังอดไม่ได้ที่จะหยิบกล้องออกมาถ่ายรูปและบันทึกภาพเหล่านั้น ว้าวความคิดนี้ยอดเยี่ยมจริงๆใช่มันรู้สึกเหมือนเป็นคู่รักกันจริงๆสิ่งสำคัญคือมันทั้งน่าตกใจและสวยงามสรุปคือมันสมบูรณ์แบบ เฮ้ท่านี้ดีมาก หงหยุนสีหน้าของคุณจะต้องแสดงความรักมากขึ้นในภายหลัง ใช่แล้วมาดูกันว่าคุณสองคนจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งและจูบผิดที่ได้หรือไม่ ดวงตาของหยูรันรันกระพริบตาจูบเหรอ เธอขมวดคิ้วเล็กน้อยจากนั้นมองไปที่ฟู่จิงเฉินโดยไม่รู้ตัว เขานั่งอยู่บนโซฟาโดยหลับตาลงและสีหน้าของเขาไม่ชัดเจน การวางตัวเป็นเรื่องปกติแต่การจูบดูจะมากไปหน่อย อย่างไรก็ตาม เธอสามารถเข้าใจได้แม้ว่าคนในแผนกปฏิบัติการจะรู้ว่าเธอมีแฟนแล้ว แต่พวกเขาไม่รู้ว่าแฟนของเธอคือฟู่จิงเฉิน หยูรันรันมองไปที่การแสดงออกที่น่าเบื่อของหลงหงหยุนแล้วส่ายหัว หลงหงหยุนเม้มริมฝีปากด้วยความเข้าใจโดยปริยายและมองดูเธอ ไม่ต้องกังวลมันไม่สำคัญหรอกถ้าคุณไม่ต้องการ ยังไงก็ตามมันเป็นเพียงการสาธิตฉันจะพูดถึงมันในภายหลัง หยูรันรันยิ้มและพยักหน้า เอาละมาเลยหัวหน้าอุปกรณ์ประกอบฉากช่างภาพขอแสงสว่างให้ฉันหน่อย ตกลง เจ้าหน้าที่ในสถานที่เริ่มให้ความร่วมมือ ฟู่จิงเฉินที่กำลังนั่งอยู่บนโซฟาใกล้ๆเหลือบมองไปด้านข้างเล็กน้อยที่หยูรันรัน อาจเป็นเพราะความสัมพันธ์ระหว่างแสงและเงา หยูรันรันดูเหมือนจะยังคงพูดคุยกับหลงหงหยุนด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ เธอเอียงศีรษะเล็กน้อยราวกับว่าเขากดไปที่ริมฝีปากของหลงหงหยุนจริงๆคิ้วของฟู่จิงเฉินกระตุกอย่างรุนแรง และในที่สุดการจ้องมองที่มืดมนของเขาก็หยุดปิดบัง ออร่าที่เย็นชาและแข็งแกร่งที่ถูกควบคุมไว้ระเบิดเหมือนระเบิด ร่างกายที่นั่งแน่นอยู่บนโซฟาก็ลุกขึ้นยืน ออร่าที่มืดมนที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันทำให้ทุกคนตกใจ ลีรันยืนอยู่ข้างประตูและทนไม่ได้ที่จะมองตรงไป เฮ้หัวใจ ซี อี โอ คงจะพังหมดแล้ว หัวหน้าทีมหลงโปรดหันศีรษะไปทางด้านข้างเล็กน้อย เหลียนเหวินสู้กำลังให้คำแนะนำด้วยความสนใจอย่างมาก แต่หลงหงหยุนกำลังจะหันหลังกลับและอธิบายสถานการณ์ให้เขาฟัง เขาเห็นการเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันของฟู่จิงเฉินซึ่งอยู่ไม่ไกล ซึ่งทำให้เขาเลิกคิ้วเล็กน้อย ผู้อำนวยการอยู่คุณฟู่ ขณะที่เขากำลังพูด ฟู่จิงเฉินก็เข้ามาอยู่ข้างๆเขาแล้ว แม้แต่เหวินสู้ก็หยุดไปครู่หนึ่งด้วยท่าทางตกใจ ฟู่จิงเฉินมีใบหน้าที่มืดมนเดินไปสองสามก้าวแล้วเดินไปแล้วดึงหยูรันรันขึ้นมา เท้าของหยูรันรันไม่มั่นคง และเธอถูกดึงเข้าไปในอ้อมแขนของฟู่จิงเฉินด้วยพลังอันแข็งแกร่งของเขา ทุกคนสูดลมหายใจและมองหน้ากันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เกิดอะไรขึ้น ไม่มีความคิด เกิดอะไรขึ้นคุณไม่เข้าใจเหรอคุณฟู่ชอบหยูรันรันเหรอ อะไร ไม่มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ยังไงล่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอถามคุณว่าตอนนี้คุณฟู่มีสีหน้าเย็นชาอยู่เสมอหรือไม่ ใช่ ไม่เป็นไรใช่ไหม มีอะไรผิดปกติ ชายคนนั้นถอนหายใจ เมื่อครู่นี้ผู้อำนวยการอยู่และหัวหน้าทีมหลงกำลังร่วมมือกันเพื่อสาธิตให้คุณเหมิงดู นั่นคือเหตุผลที่มิสเตอร์ฟู่มาที่นี่หลังจากได้ยินข่าว แล้วเขาก็มีสีหน้าเย็นชาทันทีที่เข้ามา แน่นอนว่าเขาหึง หลังจากพูดสิ่งนี้ในที่สุดทุกคนก็แสดงท่าทีแห่งการตรัสรู้ เออคือว่า ไม่น่าแปลกใจ เดี๋ยวก่อนคุณมองข้ามจุดสำคัญไปหรือเปล่า จุดอะไร พวกเราคุณฟู่ชอบผู้อำนวยการอยู่ ทุกคนตกตะลึงราวกับเพิ่งตื่นจากความฝัน ใช่ สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่านายฟู่จะโกรธแต่ทำไมคุณฟู่ถึงโกรธ เพราะเขาชอบผู้กำกับอยู่และอิจฉาโอ้พระเจ้านี่เป็นข่าวดีจริงๆ เป็นประวัติการณ์ไม่เหมือนใครในสมัยโบราณและสมัยใหม่ ไม่เคยมีมาก่อนและไม่เคยมีมาก่อน อาแต่หัวหน้าทีมหลงจะตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่า เมื่อหลงหงหยุนได้ยินสิ่งนี้เขาก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นเขาก็เม้มริมฝีปากเล็กน้อยดวงตาของเขากระพริบ ราวกับว่าเขามองเห็นผ่านส่วนลึกของทุกสิ่งแล้ว ทุกคนยังคงกระซิบอย่างเงียบๆฟู่จิงเฉินจับข้อมือของหยูรันรันแล้วเดินไปที่ประตูห้องถ่ายภาพ เฮ้คุณฟู่ผู้อำนวยการหยู เหลียนเหวินสู้ตะโกนอย่างกังวลจากด้านหลังแต่เจ้าหน้าที่ก็หยุดไว้ นายน้อยเหลียนปล่อยมันไว้เถอะ เหลียนเหวินซูมองไปที่ไม้เท้าที่พยายามห้ามปรามเขาด้วยสีหน้าสับสน เขาโกรธและกังวลเล็กน้อย ดูสิสองคนนี้กำลังจะทะเลาะกัน เหลียนเหวินสู้ฉลาดมากในการทำงาน แต่ในด้านอารมณ์แล้วเขาเป็นคนตรงสุดๆเขาคิดว่าทั้งสองจะทะเลาะกันในห้องทำงานของเขา หากเกิดการต่อสู้กันขึ้นมาจริงๆประเด็นคืออะไร คนหนึ่งเป็นประธานและอีกคนเป็นผู้อำนวยการ พวกเขาทั้งหมดเป็นบรรพบุรุษของเขา ไม่ว่าฝ่ายไหนจะได้รับบาดเจ็บในการต่อสู้ มันเป็นการสูญเสียของหลงเถิงและความรับผิดชอบของฝ่ายปฏิบัติการ ยิ่งไปกว่านั้นในกรณีที่คุณฟู่อารมณ์เสียและขับไล่หยูรันรันออกไป จะทำอย่างไรฝ่ายปฏิบัติการทั้งหมดไม่มีผู้รับผิดชอบ นี่เป็นไปไม่ได้เธอจึงรีบตามเขาไป สำหรับเมืองชีหลานที่อยู่ด้านข้างสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนแรกทำให้เธอตกใจมาก อย่างไรก็ตามหลังจากคิดอย่างรอบคอบแล้วเธอก็คิดออกเกือบจะในทันที จากนั้นก็เกิดความตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง โดยไม่คาดคิดหยูรันรันเป็นแฟนของมิสเตอร์ฟู่ จู่ๆเธอก็ตระหนักได้ไม่น่าแปลกใจเลย ไม่น่าแปลกใจที่เธอซื้อนาฬิกาเรือนเดียวกับเธอในวันนั้น กลายเป็นเหมิงชีหลานยกริมฝีปากขึ้นเล็กน้อยและถอนหายใจมันคือโชคชะตา โดยไม่คาดคิดหลังจากวงเวียนไปมา จริงๆแล้วเธอมีชะตากรรมที่แตกต่างกับตระกูลฟู่ คุณอยู่คุณทำให้ฉันประทับใจจริงๆอย่างไรก็ตามการจบแบบนี้เองทำให้เธอชอบมันมาก สุดท้ายแล้วทุกคนก็มีทางเลือกที่ดีกว่ารวมทั้งเธอด้วยใช่ไหม เหมิงชีหลานคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเหลือบมองหลงหงหยุนที่กำลังนั่งอยู่บนโซฟาแล้วยกริมฝีปากขึ้นเล็กน้อย บทที่สองร้อยหกสิบเก้า พระผู้ช่วยให้รอด หลงหงหยุนดูเหมือนจะสังเกตเห็นการจ้องมองของเหมิงชีหลาน ดวงตาของเขาลึกและเขาแสดงรอยยิ้มที่ไร้สติ เหมิงชีหลานบังเอิญยืนอยู่บนพื้นหลังของทุ่งหญ้าในเวลานี้ เธอสวมกระโปรงผ้าโปร่งสีขาวแล้วแต่เมื่อเปรียบเทียบกับของหยูรันรัน เธอไม่ได้ดูน่าทึ่งเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป แต่กลับดูสง่างามและสวยงามมากขึ้นแทน ในเวลานี้หลงหงหยุนก็ยืนขึ้นเดินไปหาเธอแล้วหยุดกับพื้นหลังสีดำและสีทองของเฮลิคอปเตอร์ซึ่งอยู่ห่างจากเธอเพียงครึ่งเมตร ในขณะนี้ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะเดินทางหลายพันปีเพื่อมาพบกัน และในเวลาที่พวกเขามองหน้ากันก็มีดอกไม้ไฟที่แตกต่างกันออกไป ในสตูดิโอมีทีมงานจำนวนมากที่ยังคงยุ่งอยู่กับเวลานี้ เมื่อมองย้อนกลับไปเป็นครั้งคราว เมื่อเห็นฉากนี้ทุกคนก็หยุดด้วยความประหลาดใจ ในใจของเธอในขณะนี้มีความรู้สึกมหัศจรรย์อย่างยิ่งหมุนวนไปรอบๆ ถ้าเราบอกว่าคู่หูระหว่างผู้กำกับอยู่กับหลงหยุนเมื่อกี้เป็นเหมือนนางฟ้าและเจ้าชาย ดังนั้นในขณะนี้เหมิงชีหลานก็เหมือนกับเจ้าหญิงที่สวยงามอย่างแท้จริง เธอเดินออกมาจากทุ่งหญ้าเพื่อรอเจ้าชายที่เป็นของเธอเท่านั้น ทำไมเมื่อกี้คุณไม่รู้ล่ะ อันที่จริงหลงหงหยุนและคุณเหมิงดูเหมือนจะเข้ากันได้ดีกว่า ใช่แล้ว อีกด้านหนึ่ง ฟู่จิงเฉินจับหยูรันรันโดยตรงไปยังเล้าส่วนตัวอีกแห่งโดยที่ประตูเปิดอยู่ จากนั้นล็อกประตูให้สนิท แม้แต่ผ้าม่านในห้องเล็กๆทั้งหมดก็ปิดสนิท ด้วยวิธีนี้ไม่ว่าคุณจะยืนมุมไหนจากภายนอก คุณจะไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในได้ แม้แต่เหวินสู้และผู้ช่วยของเขาก็รีบวิ่งไปหากันแต่พวกเขาก็สายไปหนึ่งก้าว เมื่อเห็นฉากนี้ทุกคนก็ตกตะลึง ความสับสนในดวงตาของเหลียนเหวินสู้กลายเป็นความกังวลหลังจากเห็นประตูล็อก ฉันควรทำอย่างไรดี คุณเหลียน ผู้ช่วยถาม แม้แต่เหวินสู้ก็ยังไม่เข้าใจจำเป็นต้องปลดล็อกประตูสู้ไหม นอกจากนี้เป็นไปได้ไหมที่ผู้อำนวยการอยู่จะเอาชนะมิสเตอร์ฟู่ได้ เธอเป็นผู้หญิง ไม่อย่างนั้นก็หาบริษัทช่างทำกุญแจ เหลียนเหวินสู้ขมวดคิ้วและพูดสิ่งนี้ในตอนท้าย จะเป็นอย่างไรถ้าแจกันของฉันก็หักเหมือนกัน ผู้ช่วยมองเหลียนเหวินซูด้วยความสับสนราวกับว่าเขาไม่ค่อยเข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไร คุณเหลียนคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร เราไม่ควรแจ้งหัวหน้าทีมหลันก่อนหรือ พี่สาวเทียนเทียนมีประสบการณ์มาก แทบจะไม่มีปัญหาที่เธอไม่สามารถแก้ไขได้ในที่ทำงานเลย เหลียนเหวินซูตบต้นขาของเขาแล้วพูดว่า ถูกต้อง ไม่มีผู้ช่วยให้รอดแล้วใช่ไหมหลานเทียนเทียน เร็วๆโทรหาเธอทันที บอกเธอว่าไม่ว่าตอนนี้เธอจะอยู่ที่ไหนเธอก็จะรีบกลับไปช่วยเหลืออยู่รันรันทันที ผู้ช่วยเอาล่ะ คุณรู้สึกอย่างไรที่คุณกำลังติดตามเหมือนนักสืบ แต่อยู่รันรันที่เข้าไปในห้องแต่งตัวได้สะบัดมือของฟู่จิงเฉินออกในขณะที่เธอถูกล็อก และเดินไปที่โซฟาในห้องนั่งเล่น ไม่สามารถซ่อนความโกรธอันเย็นชาทั่วร่างกายของเขาได้ ฟู่จิงเฉินขึ้นมาข้างหลังเขาคว้าอยู่รันรันแล้วกดเธอลงบนโซฟา ปลายนิ้วที่เย็นเล็กน้อยลูบริมฝีปากของเธออย่างดุเดือด ฟู่จิงเฉิน คุณอยากทำอะไรบนโลกนี้ล่ะ อยู่รันรันเอื้อมมือออกไปผลักเขา ฟู่จิงเฉินกอดเอวของอยู่รันรันแน่นและดึงเธอเข้ามาใกล้เขา ดวงตาของเขาเย็นชา และคิ้วของเขามืดมนของเขาบีบคางของอยู่รันรันและกดเธออย่างแรง อะไร อยู่รันรันฉันจะให้โอกาสคุณอธิบายให้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ อยู่รันรันขมวดคิ้ว คำอธิบายเหรอ ทันใดนั้นเธอก็ดูเหมือนเข้าใจอะไรบางอย่างรูปลักษณ์ที่ทำอะไรไม่ถูกและการเยาะเย้ย ฟู่จิงเฉินคุณอายุสามขวบเหรอ เด็กและอ่อนไหวมาก เอาล่ะคุณต้องการคำอธิบายงั้นเหรอ งั้นให้ฉันบอกคุณตอนนี้ว่าฉันหัวหน้าทีมเหอหลงอยู่ที่ทำงาน มีการสัมผัสทางกายภาพที่เหมาะสมในที่ทำงานเกิดอะไรขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการรับรองของบริษัทและเพื่อให้มิตรเมืองรับช่วงต่อได้อย่างราบรื่น คุณรู้ไหมว่าเราเหลือเวลาอีกเท่าไรในการร่วมมือในการรับรองและส่งมอบเอกสาร อีกไม่ถึงสัปดาห์ ภายในไม่ถึงสัปดาห์คุณเหมิงก็ต้องรับการรับรอง และทำงานให้เสร็จสิ้นได้สำเร็จฉันเหนื่อยมากแล้ว ฟู่จิงเฉินเฝ้าดูการกระทำของเธอและคิ้วสีเข้มอันละเอียดอ่อนของเขาก็ขมวดคิ้ว ฉันบอกว่าคุณสามารถเลือกที่จะไม่ทำก็ได้ ฝากเรื่องนี้ไว้กับคนอื่นก็สามารถทำแทนได้ หยูรันรันเหลือบมองเขาและความสิ้นหวังในใจของเธอก็กลายเป็นการเยาะเย้ย ฟู่จิงเฉินคุณเข้าใจฉันจริงๆเหรอ หลังจากที่เธอพูดแบบนี้เธอก็หันหลังกลับและต้องการออกไป แต่ฟู่จิงเฉินคว้าแขนของเธอไว้ ฉันแค่ไม่อยากให้คุณเหนื่อยมาก หยูรันรันขมวดคิ้วแล้วเยาะเย้ย เหนื่อยเหรอ ฟู่จิงเฉินฉันอยากจะบอกคุณด้วย ฉันแค่ไม่อยากให้คุณอ่อนไหวและขี้ระแวงขนาดนี้ หยูรันรัน ฟู่จิงเฉินดูอย่างเย็นชาและโกรธเคือง คุณกำลังทำอะไร มีก้อนความโกรธอยู่ในอกของเขาอยู่เสมอ เมื่อเห็นกระดูกแข็งในร่างกายของหยูรันรันเขาโกรธมากจนดวงตาของเขามืดลง และริมฝีปากที่เยือกเย็นของเขาก็ระงับความโกรธทันที คุณเข้าใจฉันจริงๆด้วยเหรอ หยูรันรันตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและในที่สุดก็ถอนหายใจ ฉันคิดว่าเราทุกคนควรจะสงบสติอารมณ์ลง ฉันยังมีงานอยู่ถ้าคุณยุ่งก็กลับไปก่อน เมื่อพูดเช่นนั้นหยูรันรันก็ปลดล็อกประตูแล้วเดินออกไป เมื่อได้ยินเสียงคลุมเครือดังมาจากประตูแม้แต่เหวินสู้ก็วิตกกังวลในช่วงเวลาที่หายาก หนึ่งคือจิตวิญญาณของแผนกปฏิบัติการ และอีกอันคือหัวหน้าของหลงเถิงทั้งหมด ถ้าสองคนนี้ทะเลาะกันผลที่ตามมาจะเลวร้ายมาก ยิ่งกว่านั้นเมื่อฟังเรื่องทะเลาะวิวาทที่นี่ก็ดูเหมือนว่าไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถเข้าใจได้แม้สมองของเขาจะตึงเครียดก็ตาม ผู้อำนวยการอยู่ทำอะไรให้นายฟู่โกรธมาก ไม่ทุ่มเทเหรอเป็นไปได้อย่างไร ทันทีที่ความคิดนี้เกิดขึ้นเขาเองก็พบว่ามันไร้สาระ การจะบอกว่าอยู่รันรันไม่ได้ทุ่มเทคือการบอกว่าไม่มีใครในแผนกปฏิบัติการซึ่งไร้สาระ หยูรันรันคือบุคคลในแผนกปฏิบัติการทั้งหมดที่เป็นกังวลมากที่สุด ไม่ว่าเล็กหรือเล็กไม่ว่าเธอจะรับช่วงต่ออะไรก็ตามไม่มีอะไรที่เธอจะทำไม่ได้ดี ไม่ทุ่มเทได้ยังไง แต่สาเหตุคืออะไร ในขณะที่เหวินสู้ยังคงคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้หลานเทียนเทียนก็รับสายแล้วจึงรีบรีบไป ทันทีที่เธอได้ยินว่ารันรันและมิสเตอร์ฟู่มีความขัดแย้ง ความกังวลและความกังวลก็เต็มหน้าอกของเธอ เธอเป็นบรรพบุรุษของเธอจริงๆหัวหน้าบริษัทเกิดอะไรขึ้น ทันทีที่เหลียนเหวินสู้เงยหน้าขึ้นมา เขาเห็นหลานเทียนเทียนมาถึงอย่างเร่งรีบ และความโศกเศร้าบนใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นความยินดีในทันที เทียนเทียนผู้ช่วยให้รอดของฉันในที่สุดคุณก็อยู่ที่นี่ บทที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หยูรันรันขอโทษ อย่างไรก็ตามเสียงที่อยู่ลึกข้างในบอกเธอว่าไม่ หลานเทียนเทียนยิ้มเมื่อเขาเห็นหยูรันรัน ตะลึง ดูสิคุณจะไม่ยอมให้แฟนของคุณทำแบบนี้ แต่ฉัน หยูรันรันต้องการอธิบายโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นคุณเพิ่งบอกว่าฟู่จิงเฉินบอกคุณว่า คุณไม่ต้องทำงานหนักขนาดนั้นคุณต้องทำมัน เพราะจากตำแหน่งและมุมมองของเขา เขาเป็นประธานอยู่แล้ว เขามีเงินและความสามารถเพียงพอที่จะปกป้องคุณ แม้ว่าคุณจะไม่ต้องทำงานตลอดชีวิตแต่เขาก็ยังสนับสนุนคุณได้ แน่นอนฉันรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่แต่รันรันคุณรู้ไหม เขาเป็นคนอ่อนไหวและสงสัยเพราะเขาใส่ใจคุณและรักคุณ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะคุณคือหยูรันรันคนที่ฟู่จิงเฉินรักมากที่สุด แต่ถ้าคุณไม่ใช่หยูรันรันเขาจะยังอารมณ์เสียกับคุณหรือไม่ หยูรันรันตกตะลึงเธอพูดเก่งมาตลอด แต่ตอนนี้เธอพูดไม่ออกเมื่อต้องเผชิญกับปัญหาของหลานเทียนเทียน แต่ฉันก็มีความคิดของตัวเองเหมือนกัน ในที่สุดเธอก็ขยับริมฝีปากแล้วพูดประโยคนี้ หลานเทียนเทียนพยักหน้า ใช่ทุกคนมีความคิดของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันคุณยังต้องคำนึงถึงความรู้สึกของคนรักด้วย รันรันคุณฉลาดมากและเข้าใจทุกอย่าง เข้าใจที่ฉันหมายถึงอย่างแน่นอน ในด้านความคิดฉันมั่นใจในตัวคุณอย่างแน่นอน แต่ในแง่ของวิธีการทำงาน คุณเคยคิดบ้างไหมว่าถ้าฟู่จิงเฉินต้องการให้คุณลาออกจริงๆ เขาจะไม่สนับสนุนคุณขนาดนี้ ความขัดแย้งระหว่างคุณสองคนในครั้งนี้อยู่ที่ทางของคุณ คำพูดปลุกฝัน หยูรันรันตกตะลึงทันที แต่เธอก็คิดออกโดยสมบูรณ์และทันใด ใช่ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าฟู่จิงเฉินรักเธอ เพราะรักจึงอ่อนไหว และความอ่อนไหวของเขามาจากวิธีการทำงานของเธอ จริงอยู่บางคนวิตกกังวลเกินไป รันรันฉันด้อยกว่าคุณมากในเรื่องงาน คุณเป็นที่รู้จักในฐานะพี่สาวคนที่สามที่ทำงานหนักมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามตอนนี้คุณเป็นผู้อำนวยการแล้ว มีบางสิ่งที่คุณไม่จำเป็นต้องรับช่วงต่อโดยละเอียด หากคุณควรปล่อยวางก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนด้านล่าง สำหรับคุณในขณะที่ดูแลอาชีพของคุณ คุณควรมีช่วงเวลาที่ดีและเพลิดเพลินไปกับความรักของคุณ ช้าๆคุณจะรู้ว่าชีวิตช่างสวยงามจริงๆ หยูรันรันยิ้มและพยักหน้า โอเคฉันเข้าใจแล้ว ภายใต้คำแนะนำของหลานเทียนเทียนหยูรันรันเข้าใจมาก ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจขอโทษฟู่จิงเฉินในวันรุ่งขึ้น หยูรันรันไม่เคยเป็นคนหน้าซื่อใจคด หากเธอพบว่ามันเป็นความผิดของเธอจริงๆเธอก็จะไม่ปกปิดมัน คู่รักต้องซื่อสัตย์และเธอก็ยังเข้าใจเรื่องนี้ คืนนั้นหยูรันรันไม่ได้กลับไปบ้านของฟู่แต่ไปถังเฉิน อยู่คนเดียวก็คิดได้หลายอย่างลึกซึ้งจริงๆ เธอต้องแยกแยะคำพูดของหลานเทียนเทียนให้ดี วันถัดไปหยูรันรันขับรถไปจอดที่ลานจอดรถของหลงเถิงกรุ๊ป หลังจากลงจากรถหยูรันรันก็เดินถือกระเป๋าออกไป บนหน้าอกเสื้อมีตราสัญลักษณ์ที่มีชื่อมืออาชีพ ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ฝ่ายปฏิบัติการหยูรันรัน เมื่อเข้าสู่ห้องโถงของหลงเถิงกรุ๊ปสไตล์การตกแต่งนั้นเรียบง่ายและสง่างาม บริษัทและพนักงานที่ให้ความร่วมมือจากหลากหลายประเทศต่างสวมชุดสูทและกระโปรงระดับไฮเอนด์ มีรถรับส่งในห้องโถงราวกับโลกที่หดเล็กลง เมื่อหยูรันรันเข้าใกล้ห้องโถง ผู้คนที่เดินผ่านไปมาก็หยุดและทักทายหยูรันรันเพื่อพูดคุย แต่มีสายตาจับจ้องไปที่หยูรันรันมากขึ้น ด้วยความประหลาดใจความอิจฉาและความคลุมเครือ หยูรันรันสวมชุดสูททำงานผมยาวสลวย และการแต่งหน้าแบบเกาหลีที่หายาก ซึ่งทำให้ใบหน้าที่ละเอียดอ่อนและสง่างามของเธอดูลึกและเป็นสามมิติ เธอดูเหมือนมืออาชีพชั้นยอด เมื่อทุกคนจ้องมองหยูรันรันก็เข้าไปในลิฟต์ไปตลอดทางในที่สุดเธอก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ตลอดทางจนถึงชั้น ยี่สิบสอง หยูรันรันมาที่ออฟฟิศและตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อมองดูกล่องอาหารเช้าที่อยู่ในมือ หลังจากเม้มริมฝีปาก ในที่สุดเธอก็เลือกหยิบกล่องอาหารเช้าแล้วไปที่ลิฟต์อีกครั้ง ผู้อำนวยการอยู่อรุณสวัสดิ์ สวัสดีผู้อำนวยการอยู่ ทุกคนออกจากลิฟต์แล้วทักทายหยูรันรัน อืม หยูรันรันพยักหน้า เมื่อมาถึงชั้นบนสุดหยูรันรันก็เดินตรงไปยังห้องทำงานของฟู่จิงเฉิน ขณะที่เธอกำลังจะเคาะประตูซึ่งอยู่ไม่ไกลหลังเธอ พนักงานต้อนรับที่นั่งอยู่ที่แผนกต้อนรับก็เข้ามา และมองดูหยูรันรันอย่างสงสัย จนเห็นตราบนหน้าอกของหยูรันรัน ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ฝ่ายปฏิบัติการหยูรันรัน อากลายเป็นผู้อำนวยการอยู่ขอโทษครับ คุณมีอะไรเกี่ยวข้องกับ ซี อี โอ หรือเปล่า หยูรันรันขมวดคิ้วและมองไปที่คนตรงหน้าเธอโดยดูไม่คุ้นเคยมาก เธอแน่ใจว่าเธอไม่เคยเห็นบุคคลนี้มาก่อนเมื่อเธอมาที่นี่ คุณเป็นใคร พนักงานต้อนรับยิ้มและพูดว่า อ๋อฉันเป็นผู้ช่วยคนใหม่ของ ซี อี โอ หลงเถิง ฉันมีหน้าที่แนะนำแขกทางธุรกิจคนสำคัญและกลุ่มพิเศษบางกลุ่ม ผู้อำนวยการอยู่หากคุณต้องการหาประธานตอนนี้ พนักงานต้อนรับเหลือบมองกล่องอาหารกลางวันที่อยู่รันรันถืออยู่ ดวงตาของเธอก็แปลกไปทันทีและน้ำเสียงของเธอก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย คุณฟู่ไม่อยู่ทั้งเช้าเขาออกไปบอกว่ามีการประชุมที่สำคัญมาก ผู้อำนวยการอยู่ถ้ามีอะไรอยากให้ฉันเอาไปให้ประธาน หยูรันรันเข้าใจแต่ใบหน้าของเธอกลับเย็นชา ไม่ฉันจะกลับมาใหม่ทีหลัง เอาล่ะผู้อำนวยการอยู่กรุณาเดินช้าๆหน่อย พนักงานต้อนรับเหลือบมองที่แผ่นหลังของหยูรันรันเยาะเย้ยแล้วส่ายหัว โดยไม่คาดคิดผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการก็ชอบประธานเช่นกัน น่าเสียดายที่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็น ซี อี โอ ของหลงเถิง เมื่อมองแวบแรกเห็นได้ชัดว่าเธอไม่รู้เกี่ยวกับกำหนดการล่าสุดของประธาน แต่ใช่แล้วเขาเป็นแค่ผู้กำกับตัวเล็กๆแม้ว่าเขาจะชอบก็ตามเขาจะทำอะไรได้ ในขณะนี้ที่ด้านนอกอาคารของบริษัท มีรถสีขาวคันหนึ่งจอดอย่างเรียบร้อยจากนั้นประตูคนขับก็เปิดออก ร่างสีแดงสดลงจากรถแล้วปิดประตูเสียงดังปังแล้วส่ายหัวเล็กน้อย ผมสีทองเป็นลอนยาวสลวยตกลงบนไหล่ของเธอขณะที่เธอเคลื่อนตัวไปกลางแดด สวมชุดเดรสสีแดงสดรัดรูปผิวของเธอไร้ที่ติ เอวที่นุ่มและเรียวหน้าอกที่อบอิ่มและภาคภูมิใจของเธอ หุ่นของเธอก็สวยงามและร้อนแรง เธอเดินไปรอบๆรถและเดินไปที่ขั้นบันไดข้างๆโดยมองไปที่รถสีดำที่ดูเรียบๆแต่สง่างามที่ขับช้าๆจากด้านหลัง บนใบหน้าที่สวยงามของเธอ ริมฝีปากสีแดงเพลิงคู่หนึ่งก่อตัวเป็นส่วนโค้งที่สมบูรณ์แบบ เบลลี่สีดำหยุดช้าๆ ลีรันลงจากรถก่อนแล้วเดินไปที่ท้ายรถพยายามเปิดประตู เป็นผลให้ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาดำเนินการนี้และเปิดประตูรถต่อหน้าเขา คุณฟู่ได้โปรด รอยยิ้มสดใสและใจกว้างแต่ยังมีเสน่ห์และเซ็กซี่อีกด้วย